ถ้าว่าคุณเนี่ยกำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Crystal Shop นะครับร้านเติม Robux rate สุดคุ้มนะครับมีทั้งระบบ VIP Server และ ID Pass เลยนะมีบริการกดผลปีศาจและบริการกด game pass แบบ BloxFruit kinglegacy และแบบต่างๆนะครับผมมีบริการกดเพจแบบ All Star Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสุ่ม toy code นะครับทางร้านนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมสามารถมาสุ่มมาใช้บริการกันได้เลยนะครับลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยเอาละครับผู้ชมครับสวัสดีกับผู้ชมทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันใน map ของคนเกเรคนหนึ่งนะครับ อ้นเขาเปิด map ในวันนี้นะครับแล้วผมเนี่ยมัวแต่นั่งตัดงานอยู่นะครับเลยไม่รู้ว่า map เนี่ยเปิดนะมารู้อีกทีนึงก็แบบโอ้โหลงไปเกือบชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้ผมมาอัดผ่านมาเกือบ5ชั่วโมงแล้วผมมาอัดนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นแบบของ Masterpiece นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับสามารถมาเล่นได้นะส่วนผมเนี่ยมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันให้โก้โก้ดูดูดูเห็นตัวนั้นไหม
เดี๋ยว
เอา
อ้าวไม่ขึ้นอ่ะ
โก้ใช้ผลหายตัวเหรอ
ฮะ
ใช้ผลหายตัว
ไม่
เอาทำไมเมื่อกี้หายตัว อ๋อ
วะ
เดี๋ยวนะไอตัวเมื่อกี้มัน wind walk อยู่กับที่นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองรับ
เดี๋ยวนะ
quest แล้วก็ลองฟาร์มดูนะครับ quest อยู่ตรงนี้
โอเค
กดรับไป โอเค ตอนนี้เราอัพ stat อะไรได้บ้างไหมหรือว่าต้องฟาร์มก่อนถึงจะอัพ stat ได้
ยังเอาไม่ได้
โอ้ยมี stat ให้มา3อันนี่ดู shop หน่อยดิว่ามีอะไรซื้อบ้าง <laughs> โอ้ โยรุ
เอาอย่างตอนอย่างเนี่ย
โยรุ ก็โยรุ อู้
อันนี้
ราคาเห็นราคาแล้ว <laughs> ไม่เอาดีกว่า
ราคาเริ่มท่อเลยนะ
<laughs> ไม่เอาดีกว่าเอ้ยครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดมอนสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> เสียงต่อยพี่ชอบมากเลยวะ
เกลียดจัดเลย
นี่ไง นี่ไงอุ้ยได้เงินมา2 บาท ทำไมโก้ไปฟาร์มฝั่งนู้นล่ะ
เออผมวิว50แล้ว
ใช่เออ
เอาไปเล่นนอกรอบมาไงไอ้ยาย
โอ้แอบเล่นมาโอ้น่าเกลียดน่าเกลียดเฮ้ยโก้โก้โก้มีคน
อะไร
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่โก้คาดิ
อะไร
คาดิคาดิ
โอเคโอเค
เฮ้ยทำไมดาบลอยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ไอ้โก้โก้ใช้ผลล่องหนน่าเกลียดพี่รู้ละ
นี่เก่งเหรอ อ้าวไป
น่าเกลียดว่ะพี่รู้ละโก้แม่งใช้ผลล่องหน <laughs> น่าเกลียด
ไม่เออผลนี่มัน
อุบาทมากคือดาบเท่าไหร่นะ300 100 200เท่าไหร่นะ
ซื้อดาบใช้900
เฮ้ยโก้วิวมันแชร์กันไหม
ไม่แชร์ดิ
ใช่เหรอ
เออไม่แชร์กลัวอันตราย
ช่วยตีหน่อยได้ไหม
ว่าจะมีความได้พี่ต้องเชื่อตัวเอง
โอ้โห
วิ่งมาโคตรไกลเลย
ช่วยตีเลือดเหลือสักน้อยหนึ่งได้ไหม น้อยๆเลยอ่ะ ได้ปะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ถ้าผมจะช่วยพี่ฟาร์มผมได้อยู่มาเดี๋ยวผมช่วย
เออช่วยตีมันเลือดเหลือน้อยๆอ่ะเดี๋ยวพี่ฆ่าเอง
โอเคโอเค
ตีเลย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  ตีดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคยืนแทงแล้วกัน
โอ้มันช็อตได้อย่างเดียวอ่ะ
มันฟาร์มยากว่ะโก้
ในเกมนี้มันไม่สามารถแชร์กันได้โอ้ยพี่ก็ต้องตายเกิดตายเกิดไปเรื่อยพี่
โอ้
แต่พี่ทำ quest หนึ่งเสร็จพี่จะสบายเลย
เออ
เออมันผมไหม
อ๋อจะได้ดาบมาใช้ใช่ปะ
ไม่ได้ดาบคือแบบพี่อัพเลือดไปเรื่อยๆเลยอัพเลือดจนพอใจอ่ะจนมันตีไม่ค่อยเข้าแล้วค่อยไปเปลี่ยน แล้วค่อยเก็บเงินไปอัพดาบเก็บเงินไปซื้อดาบแนะนำว่าอย่าเพิ่งอัพบัตรเลย
โค้ดอะไรไม่รู้รู้อย่างเดียว kinglegacy ตาย
ไม่กลางอยู่แล้ว
เออเรียบร้อยก็ เวล4ละ อัพเลือดเลยใช่ปะ
เออนั่นแหละ ฮะอัพเลือดเลยอัพเลือดเลย
โอเคสแปมเลือดเลยนะ
อัพเลือดเลยเดี๋ยว
แล้วก็เงิน 900นี่ซื้ออะไรได้บ้าง
อัพเลือดให้ฮะ
เงิน900ซื้ออะไรได้บ้าง
เฮ้ยทำไมไม่ทำ quest เดียวแล้วเสร็จเลยเหรอ
ก็อะไรคืออะไรวะ
เอา quest เดียวมันได้ฮะมันได้900เลยเหรอ
เออเพื่อเดียวได้900เลย
ไม่มันคือไวแต่ว่า
ไม่รู้ว่ะ โอ้แมปเขาสวยนะเนี่ยก็ยอมรับเลย แมปสวยมาก
ได้ได้ พี่แบบเขาดีจริงไงของเขาดีนะ
เฮ้ย ฟูเซลเลอร์ <laughs> หัวหล่น
อ่ะ
ช่างตีดาว
ดูได้ปะ
ต้องซื้อไงกด yes แล้วก็
ดูได้ปะ
เลือกเหรอหรือไงหรือกดซื้อเลย คุณไม่มีตังค์คืออะไรวะโก้
อ๋อมันต้องใช้99 บาท
อะไร99 บาท
ก็999ไงไปตามอีกวันหนึ่งไป
ไม่มี999แล้วก็9แล้วก็200แล้วก็300คืออะไรวะ
เออไม่รู้ดิมันน่าจะเป็นการอัปเกรดดาบมั้ง
ใช่วะ <laughs> ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดู spoil อ่ะไม่ได้ดูอะไรเลย
ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ เอามาเล่นเลยอ้าว
เอา โอ้ เยี่ยม